นี้วันวันที่เก้าเก้าเก้า
เก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้า มกราครับ นี่รถเท่ครับ
เอา
ทะเบียนสวยจากศรีสะเกษครับ
ลองต้นไหนกันดี
มาดูงานที่สวนสทนัท ต้นไหนก็ได้ ต้นต้นนั้นก็ได้นะเดินเดินไปเลยนะต้นนั้นนะเอาใกล้ๆ เดี๋ยวจะได้ให้เขาดูหมวกด้วย เออ อ่ะสาธิต
เดี๋ยวสาธิตนี้ก็ได้ ต้นนี้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวสาธิตด้านตอก
ก็พี่ๆเขามาจากศรีสะเกษครับมาดูว่า
ก็อุปกรณ์เราจะมี
วิธี อืมเดี๋ยวพรีเซนเตอร์
มีค้อน อันนี้จะเป็นด้านตอกอันนี้จะเป็นด้านขูด มันจะขูดที่ได้ อันดับแรกนะสมมติว่าหาที่โล่งก่อนนะ หาที่โล่ง สมมติตรงนี้โล่งครับ เราขูดเลยครับเอาด้านขูดเนี่ยครับขูดมา
อืมต้องขูดก่อน
ครับแล้วก็เอาเหลี่ยมเนี้ยหน่อยนึง
ทำความสะอาดหน่อยนึง
จิกเข้าไป ฝาแล้วก็ต่อไปก็เอาฝามา ใส่เข้าไปในรูนี้
ไม่รอยจิก
ไม่จิกเพื่อ
จิกจิกให้ก๊าซมันเข้าหน่อย เหมือนขี้หนูครับต้องให้เข้าหน่อยมันถึงเชื้อมันจะเข้า ครับผมแล้วก็เอาครอบไป แต่ว่าเรามายืนข้างๆครับยืนข้างต้น ข้างต้นเสร็จเราตอกครับ เนี่ยอยู่แล้ว
ประมาณนี้
ครับผมประมาณนี้
แล้วก็ใส่การ์ด
แล้วก็ เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้ลองก่อนนะ อันนี้คือไม่รั่ว
อืมก็ลองต้องลองบีบ
ลุงลองบีบดูครับ บีบไปเลยครับบีบแน่นๆเลย
บีบแรงๆเลยลุงบีบบีบให้แตกเลยลุงเอาให้แตกเลย
เอาให้เอาให้แตกเลย แตกไหม
ผมยอมแตก
มันจะแตกได้ยังไง
แตกแตกแตกถ้าลุงบีบแรงแตก
แตกแล้ว
แตก
แต่ไม่มีแรง
ไม่เหลือ
เฮ้ยจริงๆไม่แตกครับถุงมันเหนียวถุงมันเหนียว เนี่ย
ครับผมอันนี้คืออยู่แล้ว
อ่าแค่นี้อยู่ละ อ่าต้นต่อไปอ่ะตอกตอกต้นต่อไปเลยไผ่
ต่อไป
อ่ะ เอาต้นต่อไปอ่ะทำให้ดูสักสองสามต้นนะ
ต่อไปต้นนี้
อ่ะลุงดูดิดูพรีเซนเตอร์ดิเอ้า จะหาว่า
สมมุติ ตรงนี้ใช่ไหม สมมุติตรงนี้มันว่างนะตรงนี้มันว่าง เอาตัวขูดอะเหมือนเดิมอะขูดออกขูดเพื่อ หน้ามันเป็นขยุกขยุยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ บางทีฝามันจะต่อไม่เข้ามันจะค้ำฝาอยู่ทำให้ก๊าซรั่ว เอาขูดออก แล้วก็เหลี่ยมมันจิกเหมือนเดิมจิกนิดนึง เอาครอบ แล้วก็ตอก
แขนมันสูง
แล้วก็อยู่แล้ว
ประมาณ ซึมเข้าผิว
ต่อไปก็
โอ้ยจิกให้กาดเขา
ใช่ครับแม่มันจะรั่วเสียก๊าซฟรีเปล่า เนี่ยอันนี้อยู่แล้ว
ต้องเช็คทุกต้นนะ อืมต้องเช็ค
ใช่ครับ
ก็คือต้องบีบดูถ้าลมไม่แฟบก็
ใช่ครับ
หรือว่า
บีบดูถ้า
ผ่าน
เพื่อมาเติมก๊าซ
ถ้าสมมติมัน บีบเงี้ยคือไม่รั่ว แต่ถ้าลุงลองบีบหน่อย บีบไป เดี๋ยวมันจะรั่วมันจะรั่วอย่างเงี้ยบีบไป มันจะอ่อนตามมือเลยครับ ใช่ครับอันนี้อันนี้คือรั่ว ถ้ารั่วเราก็ตอกเราก็ตอกซ้ำครับ แล้วดึงถุงออก เอาเข้าไปสมมติมันรั่วตรงข้างบน แล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับทำค้อนครับ งัดขึ้นไปอย่างเงี้ย แค่นี้อยู่แล้ว ต่อไปเดี๋ยวจะ ที่อัดก๊าซครับสมมติถุงมันคาอย่างนี้ใช่ไหมคาต้นอย่างนี้ เราถุงอ่าเอาถุงคามือไว้ถุงหนึ่ง เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเปิดถัง ถังก๊าซนะเปิดแล้ว อันนี้สมมติมันคาต้นนี้ใช่ไหมครับเราเดินเรากำลังเดินแล้วก็อัดไปด้วย อัดปุ๊บเราดึงถุงนี้ออก ถามว่าเพื่ออะไรมันเร็ว มันทำให้เร็วขึ้น ระหว่างเดินเราก็อัดไปอัดต่อไปสมมติเราเดินครับ ไปต้นต่อไป ถึงต้นปุ๊บเราดึงออก ใส่ บีบระหว่างเดินมือเราว่างครับ แล้วก็บีบใส่
อืม
แค่นี้ครับแล้วก็ต้นต่อไป
ก็จะได้ step
เอาใส่เอาใส่ต้นใหม่เลยก็ได้ไป วิธีวิธีปล่อยล้มออก ให้ใจใจเย็นให้ให้ลุงดูด้วยดิ หาลุงลุงเดินไม่ทัน
แล้วก็วิธีดึงถุงออก ดึงตรงนี้ครับเดี๋ยวดึงไปดึงมาเดี๋ยวหัก ทำมือครับ แล้วนิ้วโป้งค้ำ ดึงออก ใช่
อืม
มีเทคนิค เสร็จปั๊บ แล้วก็เช็คถุงรั่วเอานิ้วอุดอุดปลาย บีบ หรือไม่ก็หักก็ได้ครับแล้วก็บีบ ถุงไม่รั่วแล้วก็บีบออกครับ อัดก๊าซ แล้วก็ต้นต่อไป เหมือนกัน ทำนี้ไปเรื่อยๆครับ นี้เสร็จแล้ว ครับผม ที่อัดก๊าซอันนี้คือตอกอันนี้คือเสร็จแล้วอัดก๊าซเสร็จแล้ว สมมติไปตอนใหม่อัด อัดไอ้ตอกฝา แล้วก็อัดก๊าซทิ้งไว้สองวันครับ สองวันเต็มๆครับ
แล้วค่อยมาเจาะ
ใช่ครับแล้วค่อยมาเจาะ
อ๋อคืออัดก๊าซไปก่อน
ใช่ครับให้ต้นมันได้กินก่อนครับเพราะในต้นมันยังไม่มีก๊าซครับ
อืม
ใช่ครับ
สองวันค่อยเจาะ
ใช่ครับสองวันก็ วันนี้พรุ่งนี้
ฝังฝังก๊าซทิ้งไว้
มะรืนครับ ก็ งงไหมสงสัยแล้ว
ไม่งง
<laughs> กระจอกบอก ลุงบอกไม่งง
แน่ใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจาะต้นนู้นก็ได้
ก็เจาะ เจาะเอา
คนเก่งเนอะ
เอาเข้าไป
เออ รุ่นนี้แล้วบอกว่า
คนนี้เก่ง
ดีแล้วอ่ะ
ลุงตอนนี้กี่ขวบแล้วอะ
เจ็ดเจ็ดสิบห้า
ฮะเจ็ด
เจ็ดสิบห้า
ถึงเหรอเจ็ดสิบห้าลุงชื่ออะไรนะ
ถึงแล้ว
ลุง
ลุงสีทน
ลุงลุงสีทน
ลุงอ่อนลุงอ่อนก็ได้
ลุงอ๋อนอ๋อลุงสีทน
ชื่อเล่น ครับสีทนโสภาลี
ทนสีได้อะเนาะ อ๋อครับโอเคอันนี้เดี๋ยวลุงเข้าไปดูใน YouTube นะผมจะลงไปใน YouTube ยางพาราห้าสิบปี
ครับ
จะเห็นความหล่อตัวเอง
นะครับต่อไปจะเป็น
ลุงสีทนหรือทนสีได้เนี่ยเนี่ย
ที่เจาะ
เป็นดาราละ
อ่าดารา
เอาถ้วยวางครับ
ครับ
เจาะ เจาะวิธีเจาะมันจะมีวงเนี่ยเดี๋ยวจะขีดวงให้ดู
เจาะวน
ใช่มันจะประมาณห่างประมาณฝาสองนิ้ว
อ๋อ
เจาะคือ เจาะเข็มแรกสมมติเจาะเที่ยงครับ เจาะเที่ยงใช่ไหมวันนี้วันนี้เจาะเที่ยงปั๊บ สองวันหยุด มาเจาะข้างล่างครับเพื่ออะไร เพื่อเพราะว่าถ้าเราเจาะข้างกันนะท่อน้ำยางมันจะตรงกันครับ มันทำให้น้ำยางไม่ออก เจาะใกล้กันครับเราต้องเจาะฝั่งตรงข้าม
ลองข้ามก่อน
ใช่ครับสมมติเข็มแรก
ล่างบนซ้ายขวาอย่างนี้นะ
ใช่เหมือนขันน็อตล้อครับเจาะล่างเจาะเที่ยงหกโมงมันจะเหมือนเข็มนาฬิกาเที่ยงหกโมงต่อไปก็สามโมงเช้าสามโมงเย็น
อืม
ห้าโมงเช้าห้าโมงเย็น
อืม
บ่ายหนึ่งทุ่มหนึ่ง
อืม
เป็นอย่างนี้ครับจะครบแปดเข็มเสร็จปุ๊บเราย้ายฝาออก ใช่ครับ
แล้วตำแหน่งหนึ่ง
ใช่ครับ ต่อไปวิธีเจาะ ถ้าเจาะอย่าไปเจาะตรงนี้ครับ เพราะอะไรมันจะโดนท่อน้ำยางท่อเดียวครับมันให้น้ำยางออกน้อยครับ
อืม
ใช่เราจะเจาะทะแยงหน่อยครับสี่สิบห้าแล้วเจาะเข้าไปจึ๊ก
เจาะเจาะเอียงนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
แทงให้สุดเลย
คือวิธีเจาะก็ให้สุดตรงนี้
ใช่ครับเอาแค่มันจะดังกึดมันจะสุดของมันเองครับ
อ๋อ
อ๋อ
เจาะเหมือนกรีด
แล้ววิธีดึงออกก็หมุนออก
กรีดมันก็เฉียงเหมือนกัน
แล้วก็ดึง
ใช่ครับแล้ว
อืม
เออ
ก็หลอดใส่เตะ
อืมออกแล้ว
อันนี้เท่ากับกรีดหนึ่งมีด
อืม กี่วันเนี่ย
แค่นี้ ก็แล้วแต่มันครับ
อ๋อ
แล้วแต่มันจะหยดเลย
ให้การ์ดถ้าต้นสมบูรณ์มากก็จะประมาณ สองวันยังไม่หยุดเลยครับแต่ไม่ตายครับ มันจะหยดนี้แต่มันจะหยดช้าลง
ตอนนี้มันใหม่ก็จะออกเยอะหน่อย
ใช่ครับ
บอกจริงๆไง
ใช่ครับ อันนี้คือให้การ์ดไปเร็วครับให้การ์ดไปเร็วมันก็เลยออกดี
แต่ถ้า ถ้าลุงแกเจาะอาจจะไม่ออกก็ได้
ใช่แรกๆก็ต้องแรกๆยัง แรกๆยังไม่มีการ์ดก็ทำใจ
เอ๊ะ เมื่อวานนี้ข่าวเจ็ดสิบเก้ากับสามสิบสี่เห็นไหมแล้ว
ตรงเอียงนิดนึง
นี่เจ็ดสิบห้ายังไหว
ประมาณประมาณนี้ครับใช่
เออไว้
เดี๋ยว
แต่ตัวนี้ตรง
ใช่ครับ ถ้าไปข้างๆก็อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ครับแต่อย่าทะแยงขึ้นไม่ได้ครับ
เอียง ขึ้นอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับมันจะโดนท่อเดียวเหมือนกันครับ ใช่
เอียงยังไงเอียง
เฉียงแบบกรีดไหมมุมมุมเดียวกับกรีดป่ะ
เฉียงขึ้นครับ
โอ้เสียงขึ้น
ใช่ครับต้องประมาณเฉียงเทียบเทียบเอ่อฉลับข้าง
มุมเดียวกับ
ใช่
แต่ว่าต้องขึ้น
ครับ
เอียงให้หลอดมันให้หลอดมัน
อืม
ต่ำลง
ใช่ครับตกหน่อยเดียวครับหน่อยเดียวนิดเดียวครับ
ผมคุยเลยหลอดมัน
เอา ไปให้ลุงเจาะเลย
ลองไหม
ลองดูมั้ง
แล้ว
ได้
ลองลองลองเจาะต้นนี้มา
อันนี้ไม่
ต้นนู้นก็ได้
อันนี้เรายังอัดไม่ถึงสองวันเลยนี่
เพราะว่ามีการแล้วครับ
ตอนนี้ โอ้ถ้าอัดแล้วไม่ออก
<laughs> หยดติ๋งไม่ไม่ถึงสองวัน
ใช่
อ้าวให้ให้ลุงดิให้ลุงต้นนี้ก็ได้อ่ะ
นะลองดู
เดี๋ยวให้ลอง
อ่ะ
ลุงลองก็ได้ครับ ต้นนี้ก็ได้ครับ
ลุง
อันวันนี้เจาะหกโมงครับเจาะข้างล่าง
จะออกไหมเนาะ
ข้างล่าง
เอาแล้วนะเอาจริงนะลุง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งแทง
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวงัดขึ้นหน่อยโอเคครับ
เอียงเกิน
ให้มันตรงๆแต่ให้ตะแคงสี่สิบห้า
เออแทงแทงแทงให้แรงอีก
ดันดันเข้าไปเลยครับ
กึก
ถึงแล้ว
ถึงแล้วหมุน
สุดแล้วครับ หมุนครับหมุนหมุนแล้วก็ดึงออกครับ
อ๋อ
โอ้หมุนนิดนึงพ่อ
ถอยถอยเออ
ครับแล้วก็หลอดเสียบครับ
ไม่ออก
แตะๆหน่อยเดียว
อ๋อตอนนี้มันไม่ออกก็ไม่ test test สาธิตสาธิต
ต้นนี้ต้นนี้ไม่ออกเออเออ
อันนี้ เก็บหลอดลึกไปไหมลึกไปครับ
โอ้รอดีลึกใช่ไหม
ใช่ครับถ้าลึกไปน้ำยางมันจะไม่มีช่องว่างครับ มันจะออกข้างหลอดครับ
ถึงเนื้ออีกนะ
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ต้องเสียบแตะๆนิดเดียว
อืม
ใช่
เดี๋ยว
ดูอันนี้เนี่ย นิดเดียวเนี่ย
อืม
หลอดมันไปบังบัง
เสียบ
ใช่
บัง
บางท่อครับ
ไหนทำไมไม่ออกเนี่ย
บังท่อยาง
อะไรนะ
ฮะ
ต้นนี้มัน
มันไม่มีน้ำยาง
เดี๋ยว ให้ลุงแทงแทงเข้าไปใหม่อีก
แทงซ้ำเลยครับ
ใคร ลุงลุงแทงไม่ไม่ลึก
ไม่ลึกบ่
แทงแทงรูเดิมครับ
แทงรูเดิมอย่าแทงรูใหม่นะ
ดันเข้าไปเลยแรงๆครับ
อ่าออกแล้วนะ
อึ๊บสุดแรงครับนั่นแหละครับ
เออนะแทงไปตื้นจัด
พอถอยเลย
แทงให้ดังกึ๊บเลยลุง
แล้วก็ดึงออกครับ ดึงออกเลย
อ่ะดึงเลยถอยเลยปึ๊บถอยเลยหมุนหมุนแล้วถอยได้เลย
ครับหลอดเสีย
ออกเลยนะ
แต่แต่
ก็เพราะ
เดียว
แค่นั้นแหละครับ
โอ้
เพราะรุ่นลุงกับรุ่นเรามันแทงต่างกัน <laughs> ลุงแทงไม่ค่อยออกเราแทงออกเลย
อันนี้คือหนึ่งมีด หนึ่งมีดแล้วครับอันนี้ถ้าเราต้องกรีด
โอ้ยลืมไปว่าอัดคลิป
กี่วัน
ประมาณ ก็จนกว่ามันจะหยุดถ้าเจาะวันนี้ก็ประมาณทิ้งไว้สองวันครับ
ออกแล้ว หยดเถอะ
เจาะหนึ่งหยุดสองครับ ใช่ครับเจาะวันนี้พรุ่งนี้มาลืนมาเจาะใหม่ ครับผม มีสงสัยอะไรไหม
ให้เจาะอีก เอ้า เจาะอีก เจาะให้ออกให้ได้
ลองเรื่อยๆแล้ว
มา มันเจาะอีก อ่ะลุง เจาะอีก
อันนี้สูงหน่อยอะ
อันนี้สูงหน่อย เจาะตรงข้าม
เหมือนกัน ลงมาหน่อยประมาณนี้ครับผมแล้วก็งัดขึ้นนี้โอเคครับผม
เออ แทงแรงๆ
จึ๊บ สุดแรงเลยครับ
อ่า มีเออ
สูง
นั่นแหละ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละ มันจะดังกึ๊บเลย เสร็จปุ๊บแล้วหมุน
ก็หลอดครับ แตะๆครับ
นิดนึง
อ้าวมาแล้ว
พอ แค่นี้ <laughs>
อ๋อเดี๋ยวยางมันก็จะปิดปิดไอตัวที่มันจะซึมเองอะนะ
ครับ แต่ถ้ามันรั่วเราก็แทงซ้ำรูเก่าแหละแทงอีกที
อ้าวมาแล้ว
อันนี้คือรั่ว
ถ้าแทงลงไหวไม่ออกเลย
รูใหม่ มันหนูก็ไปอีกรูดิ
<laughs>
<laughs> มันก็รั่วอีกสอง
มันก็เหมือนกินกินหน้ายางแล้วไป
กลายเป็นสองรู เออกินไปอีก
อันนี้คือหนึ่งมีดแล้ว
โอ้ยแบบนี้ผมก็กรีดได้
อ๋อได้อยู่
โอ้ย
ผมไปกรีดยางได้ละ
ต้องแทงเดี๋ยว
เออ ไม่ต้อง
แทง
ไม่
ใช่ครับอันนี้มันใหม่มันแทงเบาอยู่
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มือไม่ด้วนก็ตาไม่บอดทำได้หมด
มือไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
เดี๋ยวผมยื่นใบลาออกอะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ต้องกลัว
ไป
ง่ายไหม
ไม่ต้องกลัวตกงานเลย
กรีดยาง
เนี่ย แค่นี้ก็ได้ แค่นี้ก็ได้ตังค์ละ
ครับ
เข้าใจนะลุงศรีทนเนาะ
เข้าใจอยู่ครับ
ครับ โอเค นี่ก็สิบเอ็ดนาทีละ เดี๋ยวผมวางสายแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาได้ครับที่ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก สทณัฐอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกครับ นี่พี่เขาเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษเจ็ดร้อยกว่าโลครับ
การ การนี่
ที่ยอม
ปิดถังนะครับ
เอ่อนั่งรถมาโอ้โหระยะตั้งเจ็ดร้อยกว่าโลพี่คิดดูที่ว่า
ต้นนี้ถังใหม่มันจะมี คาสายมา เจ็ดต้น เจ็ดถึงแปดต้น
แต่ก็ขับรถเร็วครับ มาถึงนี่ประมาณสิบโมงนะ
ที่อยู่ในสาย
ออกมาแต่ตีห้า
จะคาสมมติเราปิดถังนะเนี่ย ผมจะอัดให้ดูมันยังมีมันยังมีคาอยู่นะ นี่คือวาล์วแน่นแล้วนะแน่นแล้ว อันนี้การมันหมดแล้วครับ ถังถังมันหมดแล้วแต่เป็นถังใหม่มันจะมีอยู่เจ็ด เจ็ดถึงแปดต้นนะ สมมติเราประมาณเนี้ย ก็ปิดตั้งแต่ต้นนู้นเลย เดินมันจะพอดีเลยครับมันจะไม่คาสาย
อืมคือมันคาในสายอยู่
ใช่ครับถ้าปล่อยคาไว้ลูกยางมันจะดัน
อืมอืม
อันนี้
ลูกยางครับ
ต้องใช้
ต้องปล่อยครับ
พอแล้วมั้งนี่เนาะข้างบน
มันแห้งลมไม่เฉยครับถ้าดึงออกก็มันก็จะไหลครับ
มันแห้งแล้ว
ดึงออกก็จะไหลอยู่ครับ อันนี้มันแห้งลม
อืม
ครับผม
มันต้องเจาะกลางคืนมันจะออกดีเนาะ
ก็ตั้งแต่ หลัง บ่ายโมงไปครับหลังเที่ยงไปครับแนะนำก็จะเป็นสามโมงสี่โมงห้าโมง
ตอนเย็นๆนะ
ใช่ครับถ้าดีกว่าก็จะเป็นหกโมงครับ
อากาศเย็น
จะออกดีตอนนั้น
ๆนี่มาเจอแดดมั่งเจอลมมั่ง
ใช่ครับใช่
ถ้าเราขยันแล้วก็เดินดึงจุกมันออกว่าหยดเรื่อยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวก็เดินทั้งวัน
แต่
เฮ้ย
เดิน
เดิน
<laughs>
เฮ้ย
ต้องการเยอะไง
เดินอยู่สองวัน
เดี๋ยวถ้าแก่เดินทั้งวัน
เดินมากๆหลายๆวันเป็นลมเข้ามา
นี่แหละ เนี่ยเข็มก็คืออย่างเงี้ย มันจะทน
ใช่
ตัวนี้มัน
โอเค งั้นแค่นี้ก่อนเนาะสิบสามนาทีนะครับ โอกาสหน้าให้ดูคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ